English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X ข้างบ้านวุ่นวายอะไรกันแต่เช้าเนี่ย <gasps> รู้แล้วค่ะ เป็นเพราะว่าน้ำจะท่วมเขาก็เลยออกไปซื้อของมาตุนกัน ไม่ได้แล้วนีน่าต้องไปบ้าง I need to stock up on food. I need to stock up on food. ฉันต้องตุนอาหาร ข้างบ้านออกรถไปแล้วเรียบร้อยด้วย แต่ไม่ได้ค่ะ นีน่าต้องจดก่อนว่าจะซื้ออะไรบ้าง I write things down to remind myself. I write things down to remind myself. ฉันจดสิ่งต่างๆ เพื่อเตือนความจำ สมุดจดกับปากกาของนีน่าอยู่ไหนล่ะคะเนี่ย โอ้ยตายแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้เนี่ยโอ้ยเวียนหัว นี่เลยทั้งไฟฉายนกหวีดแล้วก็ชุดปฐมพยาบาล First aid kit. First aid kit ชุดปฐมพยาบาล นีน่าพร้อมมาก ๆ แล้วสำหรับการได้แผล ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงการรับมือกับน้ำท่วมค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ